ดีทุกคนทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาเจอว่าวนะครับว่าวหลวงปู่ที่นี่เขาบอกว่ามีหลวงปู่สวงจะทำกระท่อมหลวงปู่สวง
แม่นบ่ที่พัน
ขับแมนครับ
หลวงปู่สวงเนี่ยว่าสุสุมาสุฟังดูเพิ่นเป็นหยังคือมักวาว
ครับ
หืม
หลวงปู่สวงนะครับ เพิ่นสัญลักษณ์ของเพิ่นคือหนึ่งว่าวไก่กับว่าวนะครับ FC นะครับ
ครับ
ไปที่ไหนก็เพิ่นจะชอบว่าวนี้น่าจะเป็นปริศนาของเพิ่นก็ว่าคนจะมีความรู้ได้จะต้องอาศัยประกอบหลายอย่างหนึ่งว่าวอย่างเดียวไม่พอมันต้องมีลม
อืม
มีส่วนประกอบหลาย ๆ อย่างถึงจะขึ้นได้ครับเหมือนกับบอกว่าคนเราถ้าไม่ถ้าไม่มีบุญก็ไปในลำบากนะครับ FC นะครับว่าวนี่ก็คือเปรียบเสมือนปริศนาหลวงปู่
ครับ อืม โอ้วาวนี่คันบ่มีลมจ้างให้ก็บ่ขึ้น
บ่ขึ้นครับ มันต้องมีบุญเหมือนกับว่า
อืม ครับต้องมีบุญ บุญคือลม
ล่มครับ
อืมฟังเอาเด้อพี่น้อง
เพิ่น เปรียบปริศนาของเพิ่นนะครับว่าวหลวงปู่จะมีว่าวกับไก่
ครับไก่คือหยังบัดนี้อธิบาย
ไก่คือคนเฮาท่าน
ครับนี่
ครับเดี๋ยวไปดูก่อนครับ
พาไปเบิ่ง
แท้แม่น
FC
ดูพี่น้องมันของแท้บ่นี่มันหลวงปู่สวงบ่
บ่ค่ะของแท้
หลวงปู่ครับหลวงปู่นะ
ถูกต้องบ่ครับ
ครับ รูปเหมือนหลวงปู่
อืม
อันนี้รูปเหมือนหลวงปู่แต่ว่า รูปถ่ายข้างหลังของท่านก็แมนอยู่ครับนั่น
แม่นบ่
อืม
เพิ่นนั่งกำไม่หยังอยู่หั่น
ผ้าขาวด้านนั้นแม่เนาะแน่นอนครับหลวงปู่
อันนี้กำกำกล้าบ่นะ
กำกล้าครับนี่ข้าวน้ำดีนี่ก็แมนครับหลวงปู่นี่ท่านสมัยก่อนเนี่ยท่านจะคือหลวงปู่พูดง่ายคือท่านจะจนชาวบ้านเขาบอกว่าหลวงปู่ไม่ใช่พระสำรวมนะงี้นะ
ครับ
ที่จริงท่านจะห่มผ้าขาวก็ได้ไม่ห่มจีวรก็ได้นะเพราะว่าท่านเป็นพระอริยะแล้วนะครับ
ครับ
เหนือเหนือสมุติไปแล้ว
ครับ ครับ
ท่านจะทำแบบสบายๆดำนาท่านจะอยู่ตามกระท่อมแบบนี้แหละ
ครับ
กูถึงได้โทษ
อืม
ไปไป
ไป
ไปกู
ปูโทษแล้วไป
อ่ะ ไป
ปูโทษแล้ว
อ่ะไปเราไปดูปูก่อนครับครับ
กว่าจะไม่
FC นะครับวันนี้
ครับสวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีครับคุณแม่สวัสดีครับ
ครับครับ
อ่ะแม่
เอ้ยแม่เราขยัน
เพิ่นเพิ่นเป็นใบเนาะ
อืมขยันมากเลยคุณแม่
อันนี้เดินเดินทางมาอุดรก็ยังมีรูปเหมือนหลวงปู่สวง
ครับ
วัด
แสดงว่าหลวงปู่นี่
รอชมค่ะ
อยู่ทุกที่นะเนาะค่ะที่
อยู่ทุกที่นะครับ
สวัสดีค่ะคุณน้ำมณ
ศรัทธาที่มี
ี
ลูกศิษย์ลูกหาศรัทธาเนาะพี่เนาะ
นะคะคุณบุญญา
แมน
สวัสดีค่ะ
ขนาดอยู่อุดรยังมีนะ
พามาติดตาม ตัวเลขโค้งสุดท้ายปู่ดอนวัว
ไปไปไป
ปูดอนวัวเคยมาบ่อยไหม
เที่ยวไปเฮ็ดกระท่อมซอยปูปูอยากให้เฮ็ดก
เจนัด
หืม
ระท่อมซอยอยู่
ปูดอน ปูดอนวัวเนี่ยเคยมาบ่อยไหม
อ่ามาสองสามครั้งแล้วล่ะ
คือน้ำนะ
อ๋อ
ก็เพิ่ง ก็เพิ่งเจอเพิ่นอยู่ที่วัดพระอาจารย์หมูเพิ่นไปพิธีบวงสรวงได้เห็นเพิ่น
อ๋อ
เพิ่นเขียนเลขให้งวดนั้น
ครับ
ค่ะ
นิว
มานี่ก็เลยตามแล้วมา โอ้
แรงร้อนอยู่
ปาดทะเลน
อ๋อไปละปูอยู่ข้างไหนล่ะ
เพิ่นกำลังเพิ่นกำลังทำกระท่อมปูมันบ่
กระท่อมเฮ็ดได้ถึงแล้วง่าย
แต่ว่าเพิ่นมาแต่ทางศรีสะเกษเพิ่นละไอที่พัน
โอ้ ศรีสะเกษเนาะเดี๋ยว
แม่นไอที่พันเห็นหน้าเราสิสิเคยเห็นเราบ่ซั่นเด้
ครับ เดี๋ยว
มาหาเห็ด
อู้เพิ่นทำกระท่อมลงปูเออ
โอ้ย
ร่มรื่น
มาเบิ่งมาเบิ่งเอาบานนี่
ปูสวงครับนี่ โอ้กำลังทำกระท่อม
มากองกันอยู่ทั้งสี่ว่าซั่น
อ๋อ
ตายเด้อ
ถ้าเป็นจากสียางไข่เบิ้ง
อืม
มาต้องไป
ไป
ต้องพูดก่อนอ๋อ
อะเดี๋ยวต่อตายมาก
พูดแล้วปูแล้วที่เพิ่งเห็นบ่
เออ
โอ้
เห็นชัดชัด
อ๋อ มัน
อืม
ใส่เห็นชัดๆอยู่
มีหยัง
เห็นชัดชัดดี
ใส่
มาพี่มาพี่
เรื่องละ
โอ้โอ้ปูสิ
อืม มาทางพี่ก่อนอ่ะ
แล้วปูแล้วกำลังอยู่ที่เบิ่งเห็นชัดชัดงามพร้อมเบิ่งเอาเด้อเบิ่งเอาเด้อนั่น
ให้เร่ง ปูสิให้เร่งปูสิให้เร่ง เฮ้ย
โอ้อยู่ต้นไม้พุ่น
ใส่
โอ้ข่อยมาพี่ดอก
ครับผม
ไหน
เฮ้ย
เห็นบ่เห็นบ่
ก็เห็นปูแล้วปู
ได้ล่ะ
จะทายบ่ได้แล้ว
อืม
เดี๋ยวบ่ทันแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปเบิ่ง
เห็น
นี่ตัวหนึง
ปูว่าขึ้นแล้วขึ้นแล้วแสดงว่าพอกันมา
อืม
รุม
มานี่แต่เช้าเขาก็ขึ้นนี่นี่เด่น
บ่ขึ้นเลยบ่
ค่ะ
เออเขาก็ขึ้นนี่
อ๋อเพิ่งเห็นดิ
ขึ้นว่างพวกเจ้าย่างมาใส่ละเออหมอนั่นน่ะนะหมอน้อยนี่ย่างมา
เนี่ย
นมบัตร
อ๋อนุบัติที่ว่าขึ้นอ๋อ
เออแม่นมาก็พอดีจะว่าปูว่ามาเร็วๆ
ค่ะ เจ้าเห็นตัวใดบ้านี่
สี่หกเจ็ดคือกันนะ
สี่หกเจ็ดอ๋อ
สี่หก
อืม
ไปเบิ่งอยู่เตาไปเบิ่งอยู่เตาไปเบิ่งอยู่เตา
เนี่ยเต่าก็มีอีก
นี่นี่นี่มายืนนี่นี่
ไปเบิ่งอยู่เตาไปเบิ่ง
อุ้ยคือหลายนะ
ครับผมก็เห็นอยู่ตัวเลขครับปูแ
ไปเบิ่ง
นั่น
ต่ว่าผมเห็นเจ็ดนี่แหละเห็นสี่เจ็ด
อยู่เตา เออนั่นล่ะเบิ่งเอาเบิ่งเอาคักๆเบิ่ง
โอเค
หกอยู่กลาง
คักๆเบิ่งคักๆเบิ่งคักๆเอาเบิ่งคักๆเอา
มาฟังปูมาฟังปู
เอามาฟังปู่
เห็นแมนบอ
เบิ่งคักๆไปเบิ่งมอๆเอา
นี่มันต้องไป
มีแต่ปลานินตายอ๋อ
พอดีโยมมือขึ้นเพิ่นเอามือขึ้นเพิ่นเอาเตางับมาถวายตัวหนึงก็เลยขังไว้หั่น
โอ้เต่างับ เอาเลข
นั่นเนี่ยไปจังซี่ยังเห็นอยู่
เห็นอยู่ครับเห็นแล้ว
ให้เฮห้าลงหกเจ็ดสี่ตัวนี้มันสี่หกเจ็ด
เอาขน้อยคือบ่ได้กดกล้องบัดนี้
แม่นบ่
ครับ
ให้เฮห้าโทรไปมื้อนั้นแม่นบ่
ครับครับแม่นอยู่ครับ
ทั้ง
บ่เป็นหยัง
ทั้งปากกาทั้งดินนะ
อ้าวให้ปู่เขียนปากกานี่แหละ ชัดๆนี่แหละ โอ้ นี่
ปู
เอาปู
ปูเขียนใส่นี่ให้แหน่ค่ะ
เขียนใส่
สี่หกเจ็ด
ธรณีให้แน่ปู
นี่นะครับเลยปูมีแค่นี้นะ FC
เขียนปากแม่ธรณี
สี่หกเจ็ดนะครับอืม
เขียนบ่ล่ะ
อืมสี่หกเจ็ด
ชัดพร้อมบาดนี้
กับแปดหกนะไอจีนะปู
แม่นท่านบ่ล่ะ
อืมไม่ค่อยชัด
แปด
หก
ศูนย์
โอ้ศูนย์
บ่
โอ้ศูนย์ปูบ่แปดศูนย์อ๋อ
สี่หกเจ็ดกับแปดศูนย์ได้อพี่น้อง
สี่หกเจ็ดกับแปดศูนย์นะครับ
แนมท่านบ่
FC
สี่หกเจ็ดแปดศูนย์
ครับผม
ปลาตายเห็นบ่ปลา
แม่น
ปลาตาย
ตาย
มีแต่ปลานินตายฝันเห็นปลานินตาย
อันนั้นสี่นะครับสี่หกเจ็ดนะครับ
ฝันมื้อคืน
พันขึ้น
สี่หกเจ็ดกับแปดศูนย์เลยปูครับ
สองตัวแปดศูนย์นะครับ
แปดศูนย์นะครับ ไม่ใช่แปดหก FC นะครับ
แต่ว่าตัวนี้เพิ่นสัตว์แห้งโทรไปบอกเฮห้าว่า
อืม
ครับแม่น
หกเจ็ดสี่
ครับผม ครับหกเจ็ดสี่แล้วครับ
แต่ว่าตัวนี้เพิ่นมาเห็นนี่ผัดเป็นสี่หกเจ็ด
เป็นตัวเดียวกันล่ะผู้
เออ
เลขอยู่ในนี่เป็นตัวเดียวกัน
เออ
ในไลฟ์สด
เชียงใหม่เพิ่นได้เบอร์ไปเพิ่นก็โทรมาให้ย้ำให้เมื่อวาน
ครับ
เชียงใหม่
เชียงใหม่
ยังไหม
อืม
โอ้โห
ที่ปล่อยเบอร์ไปนั่นล่ะ
โอ้
ค่ะ
เพิ่นว่าเพิ่นอยากร่วมทำบุญนำ
ครับ
ทำกระท่อมหลวงปู่สวงปู่เนี่ย
ฮะ
ทำกระท่อมหลวงปู่สวงหมดนี่ครับ ที่
นี่ละมุ่งหลังคาศาลาปฏิบัติธรรม
อ๋อ
อืมสงกรานต์เฮ็ดผ้าป่า
อ๋อ
สงกรานต์หกไอ้ยา
ครับผม
ยอมเมีย
ครับ
ห้าหกเจ็ดเมษา
ห้าหกเจ็ดเมษา
ปฏิบัติธรรมสองคืนคืนวันที่เจ็ดทอดผ้าป่า
ค่ะห้าหกเจ็ด
บอกบุญให้แน่
อยู่ต้นไม้สี่หกเจ็ด
ห้าหกเจ็ดงาน โอ้ยมึงเถอะแม่ใบมึงเถอะคากเลยยังไงยังไรจะขึ้นมากขึ้น
ปูย้ำให้คักเด้อสี่หกเจ็ด
แม่นน่ะ
สี่หกเจ็ดยำเลยคักเลย
อันคลิปก่อนนั่นปูโทษ
แต่คิดว่าปูว่าขับมันมาตัวนี้เด้อเลขมันสีมาเลขมันมีอยู่เจ็ดสี่หกสี่ห้าสี่มันสีมาคู่หนึ่งเด้อเลขเขาสีลอกพร้อมเด้อ
ครับ
อืม
สีมาคู่หนึ่งเด้อ
เจ็ดสี่หกสี่ก็ตัวเดียวกันนะครับ แค่
แม่น
สลับจับไปจับมา
มันสีมาอยู่คู่หนึ่งบอกหูว่าสีมาคู่ไหนแต่บ้าแถคู่หนึ่ง
ครับหกเจ็ด
แต่ว่าตัวแปดศูนย์นี่ฝันว่าปลาตายเบื่อขึ้นปลานิ่นมีแต่ปลานิ่นตายเพิ่นว่าแปดศูนย์กับแปดศูนย์หันตัว
กับแปดศูนย์เนาะปู
อืม
พี่น้องอย่าลืมกลับตัวเลขเด้อ
แปดศูนย์เด้อ FC แปดศูนย์เด้อ
ฝันว่าไหนมีแต่ปลาตายปลาหลายโพดยามไปเตะมีแต่ตายเบิดปลาน่ะ
อันนี้
จะหลุนใหญ่ซ้ำนี่ปลานิ่นน่ะ แต่ว่าตัวนี้เพิ่นมาขึ้นให้อีกงาม
ครับ
งามแย่งนี่ นี่พ่อใหญ่เราบ่เคยเห็นเด้
อืม
เสียพ่อใหญ่เราก็ว่า โอ้ยจะเป็นสัตว์หมดแล้ววะ
พ่อใหญ่คนบ้านนี้บ่
อืม
แม่นแม่น
โอ้พ่อใหญ่ก็จะมันคือกันกับปูเนาะหน้าตาแม่
บ่มื้อนี้ว่างก็ให้มาซอย
ครับ
เขียนเขียนโอ้ยคือพิเศษแต่เจ้าของแค่ว่า
เออ นี่ย่ำก็มาโตเก่าส่วนตัว แต่ว่าให้ลงให้มื้อนั้น674
ครับผม
แต่มามื้อนี้ขึ้นให้เห็น467
สี่หกเจ็ดอ๋อ
ครับ
ตัวเดียว
โตเก้า
อ่า
กัน
นั่นล่ะปู
ตัวเก่าแค่สลับที่
อ่า
อืม
หมุนไปหมุนมานะคะ
หมุนไปหมุนมาอ๋อ
แม่น
สรุปแล้วเลขปูถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายบ่ครับนี่เฮ้ยสิมีอีกอยู่
แม่น บ่บ่
โค้ง
ปูฟันไหนอะ
สุดท้าย
สุดท้ายเลย
ครับปู
อืม
สุดท้าย
โค้งสุดท้ายนะครับ เม็ดเดียว
ค่ะ
สุดท้าย
โค้งสุดท้าย FC นะครับ
สุดท้ายบ่มีเพิ่ม
บ่มีเพิ่ม
โค้ง
บ่
แม่น
สุดท้าย
มีเพิ่ม
สุดท้าย
ไม่มีเพิ่ม ไม่มี
ปู
สุดท้าย
เพิ่ม
ครับปูก็ทำกระท่อมหลวงปู่สวงเนี่ยกำลังทำนะครับ FC
แม่นครับกระท่อม
สี่หกเจ็ดกับแปดศูนย์ตัดเลนกับ สี่หกหกเจ็ดสี่เจ็ด
อุดรน่าจะสายหลวงปู่น่าจะมีที่นี่ที่เดียวแล้วมั้งครับที่มา
ไอ้หลวงปู่สวงบ่
ครับ
หลวงปู่สวงอยู่บันดุง
มันดุงก็มี
บ้านลุงก็มีบ่อ๋อ
พอเอาตัวนี้มาจากบันดุงพอแต่ก่อนหลวงปู่อยู่พุ่น
ทิศพันธ์เคยเห็นปู่ไหม
เขามีมนต์ปู่มาพี่
อ๋อตอนก้อนปูอยู่ตรงไหน
แต่วันที่เก้าเดี๋ยววันที่เก้าปู่ก็ไปบวงสรวงหลวงปู่สวงอยู่พุ่นทำพิธีบวงสรวงอยู่บันดุง
บ้านดุงอ๋อ
ที่เก้าเดือนนี้ยังหรอกเดือนอ่าเนี่ยเดือนหยังล่ะ
บ้านดุง
อ่าปู่ต้องไปบวงสรวงให้เขาเลยหน้าเกลือไปอะ
ครับ
ปู่ต้องไปบวงสรวงหลวงปู่สวงให้อยู่พุ่น
ตกแน่นอน
นั่นหยังคือตก
ล่าง
ตก
ทิศพันธ์เคยเห็นปู่บ่
ล่างบ่
เนี่ย
จะมาล่างบ่
เคยเห็นปู่ไหม
ถึงมาล่าง
คุณคุณอาจจะ
เออหลวงปู่สิได้ไปเดี๋ยวสิภาษาอีกเรื่องหนึงดอกสิไปบวงสรวงหลวงปู่สวงอยู่
ครับ
วัดอะไรหลวงปู่บ้านดุง
วัด อ่าวังพระองค์วังพระวัดพระแก้ว
วัง
วังพระแก้ว
วัดพระแก้ว วังพระองค์อ๋อ
บ้านพระองค์บ้านน้องพระองค์บ้านพระองค์ปัญหาน่ะ
ครับพอกันหาโอกระท่อมสูง
เออนี่ก็พ่อกันหาก็ไปทำพิธีให้
อืม
พ่อรองตายแล้ว
ครับเหลือแต่พอกันหาเคยอยู่นะครับ
เออพ่อกันหารู้จักหมดสายเดียวกัน
อ๋อ
พ่อกระท่อมสูงกระท่อมอะไรไปขอหวยหมด
อ๋อ
ปู่สวงนั่นแม่นกระท่อมที่ว่าก่อนจะถึงบัจบก
ครับ
บรรลม
ตอนนี้ก็ศาลาครอบกระท่อมหลวงปู่เสร็จหมดเรียบร้อยแล้วครับตอนนี้
เอ่อก็มีอยู่ด้วยก็มีสำลีที่ติดตามอ่ะสำลี
FC